ขึ้นมาจดหมายเขียนว่า อยากช่วยคุณทอมในการที่บริจาคอาหารให้กับคนอื่น โรงงานเราก็เลยส่งอาหารพวกนี้มาให้บ้านที่บ้านคุณทอมเพื่อคุณทอมจะได้ไปแจกต่อโอ้โห นี่นะคนไทยเราเนี่ยถึงเวลาแล้วเนี่ย น้ำใจมันมีจริง เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้เข้าไปในบริษัทอย่างที่บอกกันตอนเช้านะครับ ช่วยไม่ได้ ไม่ได้อยากเข้าไปนะ แต่เพราะมัน อย่างบอกนะเอกสารมันต้องเซ็น นะชีวิตเราต้องดำเนิน พนักงานเราต้องมีกินนะเราวันนี้ก็คือเข้าไปเซ็น เช็คเงินเดือนให้กับพนักงานนะ ก็ขอบคุณพนักงานทุกคนนะครับที่ผมมีนะ ที่ยังมีกำลังใจนะที่ยังอยากอยู่กับบริษัทนะครับอย่างที่บอกนะ ไม่ตัดเงินเดือนสักคนหนึ่งเลยนะจ่ายครับเต็มที่ 100% นะเราก็ทุกคนก็พักผ่อนกันอยู่นะอย่าเพิ่งออกไปไหนนะตอนนี้ก็กำลังกลับแล้วนะครับเพื่อจะไปสู่ social distancing ในบ้านนะ แต่ก่อนที่จะกลับเนี่ยก็อยากมาเตือนกันอีกทีนะครับเมื่อเช้าอาจจะเห็นโพสต์ที่ผมลงไปนะเกี่ยวกับ Dr. Eric Freshman นะ ตัวแทนของประธานาธิบดีบิลคลินตันเรื่องตอนอีโบลานะครับ ที่เขาบอกนะ สุขภาพคุณดี ภูมิคุ้มกันคุณแข็งแรง ปอดคุณโอเค เหล้าคุณไม่ดื่มบุหรี่คุณไม่สูบ เที่ยวคุณไม่ดึกนอนหลับเนี่ยนะครับ โคโรนาไวรัสมันสู้คุณไม่ได้หรอก นี่คือวิธีที่สู้โคโรนาไวรัสที่ถูกต้องนะครับ คือป้องกันด้วย ร่างกายของตัวเราเองชอบมากครับที่เอริกพูดนะกินวิตามินกันนะแต่อย่าลืมนะครับที่ Dr. เอริกเขาแนะนำนะ นอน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 เมื่อกี้ก็มีน้องคนหนึ่งนะโทรมาหาผมนะชื่อน้องแตงนะ ว่าพี่ทอมขาหนูไม่รู้จะทำยังไงแล้วหนูกำลังจะเครียดสติแตกแล้ว เพราะว่าตอนนี้หนูตัวร้อนไอ นะครับ แต่ หนูไม่รู้ว่าจะไปหาโรงพยาบาลยังไงอะไรยังไง พี่ทอมแนะนำยังไงเพราะว่าหนึ่งนะแตงนะอย่าเพิ่งตื่นเต้นนะอย่าเพิ่งตกใจนะ สมมุติถ้าไม่มีโควิด -19 อยู่ในโลกนี้เลยเนี่ยแล้วน้องเป็นโรคพวกนี้
800 เมตร ชิดซ้าย
น้องก็จะดูแลตัวเองนะน้องก็จะไปซื้อยามากินน้องก็จะพักผ่อนน้องก็จะอยู่บ้านน้องก็จะไม่ ออกไปหาคนอื่น งั้นใน stage แรกเนี่ยทำทุกอย่างเหมือนกับน้องคิดเลยว่าน้องเป็นไข้เป็นหวัดนะครับ ถึงน้องไปโรงพยาบาลตอนนี้นะสิ่งที่โรงพยาบาลเขาจะทำให้ก็คือว่าให้น้องนอนพัก
ซ้าย
นะครับให้ยากินนะโดยที่ยาที่ โรงพยาบาลให้ตอนนี้ก็ไม่ได้ยาพิเศษอะไรนะเพราะยังไม่มียาโควิด -19 อยู่ดีนะครับ งั้นพี่แนะนำนะในภาวะนี้แต่คำถามใหญ่ที่ผมถามน้องคนนี้คืออะไรหายใจเป็นยังไง
เดินทาง
ลมหายใจเป็นยังไง หายใจลึกได้ไหม นะทุกคนทำเดี๋ยวนี้นะครับหายใจลึกกันได้ไหม ถ้าหายใจยังลึกได้อยู่เนี่ยก็แปลว่าปอดคุณยังดี โรคนี้มันเป็นโรคที่แท็กปอดนะ งั้นถ้าปอดเราแข็งแรงก็ยังโอเคนะกินวิตามินกันเยอะๆนะครับวิตามินซีวิตามินดีวิตามินบีนะพรุ่งนี้ผมวัน ศุกร์ผมจะไปหา Dr. Eric อีกทีนะเพื่อไปฉีดวิตามินเข้าร่างกายเลยนะ ก็ถ้าใครสนใจจะไปกับผมนะ ที่ปทุมวัน Princess นะนัดกันนะ เขาคิด 6,500 แต่สำหรับกลุ่มผมเพื่อนผมเราเขาจะให้ราคาพิเศษคือ 3,500 นะ ถ้าอยากไปเจอ Dr. อยากไปลองฉีดดูก็ไปกับผมนะครับผมจะไป 10 โมงนะวันศุกร์นะ คราวนี้สิ่งที่ผมอยากมาพูดเนี่ยคือการที่พรุ่งนี้ น่าจะมีการประกาศออกมาจากท่านประยุทธ์จันทร์โอชา เกี่ยวกับมาตรการ ที่จะเขาเรียกว่าฉุกเฉินใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
มาตรการฉุกเฉินให้กับประเทศชาติ ไม่ต้องตื่นเต้นครับ ไม่ต้องตระหนกอีกแล้ว ถ้าเขาประกาศออกมาจริงพรุ่งนี้ ก็แปลว่าอะไร ก็แปลว่า ประเทศไทยเราอยากตัดสินใจสักที ให้โรคเนี้ย มันเบาลงไปอย่าลืมนะครับที่ Dr. เอกก็พูดนะโควิด -19 ไม่มีทางหายไปนะมันมาอยู่ในโลกเราแล้วมันมีแต่วิธีเดียวคือคุมมันให้อยู่ งั้นมาตรการอะไรที่ออกมาพรุ่งนี้ผมเชื่อ นะผมจะไม่ด่าท่านประยุทธ์ผมจะไม่ด่าอะไรทั้งนั้นนะแต่ผมเชื่อ ว่ามันจะมาจากหมอของเรานะนายแพทย์ของเราคนที่เขารู้เรื่อง ใช้ความแนะนำกับกลุ่มท่านนายกไปว่านี่คือสิ่งที่ต้องทำ เพื่อให้โควิดมัน คุมอยู่ให้เร็วที่สุด เพราะคนไทยครับวันนี้ถ้าเราไม่คุมโควิดให้ดีที่สุดนะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้ตายเพราะโควิด -19 หรอกมันจะตายเพราะเศรษฐกิจนะครับมันจะไม่มีกิน ตอนนี้ที่ประเทศวูหันนะโทษทีที่ประเทศจีนนะเมืองวูหันนะก็มีข่าวดีออกมาแล้ว วูหันเขาตัดสินใจแล้วนะครับอาทิตย์นี้เขาจะเปิดเมืองเข้าใหม่แล้วนะ เขาจะยินดีพร้อมให้คนกลับไปทำงานแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าเพราะว่าโคโรนาไวรัสหายไปจากเมืองวูหันนะ แต่เขาคุมอยู่แล้ว นะเขาคุมอยู่แล้ว แล้วก็เขาประชาชนก็เข้าใจแล้ววิธีที่จะไม่ติดต้องทำยังไง และยังไงล่ะครับประเทศจีนผมเชื่อว่ากลางเดือน April เนี่ย เมษาใช่ April นี่เดือนหน้าเมษาใช่ไหม
ครับเดินหน้า
เมษาเนี่ย นักท่องเที่ยวจีนที่กดดันอัดมันอึดอัดมานานว่าไม่ได้เที่ยวสักทีเนี่ยก็คงอยากมาเมืองไทยกันเยอะ อยากมาเมืองไทยกันเยอะ เพราะเป็นช่วงที่เขามาอยู่แล้วถึงเราจะไม่มีประเพณีสงกรานต์นะ แต่มันก็ ปลูกฝังอยู่ในนักท่องเที่ยวจีนว่าต้องมาเมืองไทยตอนเดือนเมษา เราจะปิดประเทศไม่รับเขาเลยเหรอ เศรษฐกิจเราจะตายมากกว่านี้เหรอ ก็ต้องพิจารณาต้อง balance ดี ผมไม่หมายความว่าเราต้อง แลกเปลี่ยนเศรษฐกิจกับ ความปลอดภัยของพวกเรานะ แต่ถ้าเราทำอะไรกันวันนี้ นะครับ
ครับ
ป้องกัน ตัวเองอย่างจริง อย่าให้โรคนี้มันระบาดไปมากขนาดนี้คุมมันให้อยู่ อย่าเข้าใจผิดนะ มันจะไม่หายไปนะ แต่คุมมันให้อยู่เนี่ย เราก็จะรีบเด้งกลับมาทำงานกัน สองเราก็ต้องเปลี่ยน mindset สักทีไม่ใช่กลัวกันไปหมด ถ้าสุขภาพเราดี โรคนี้สู้เราไม่ได้ นะครับ นายกประยุทธ์จันทร์โอชาช่วยเราไม่ได้หรอก รัฐบาลช่วยเราไม่ได้หรอก หมอทุกคนก็ช่วยเราไม่ได้ ไม่เคยช่วยเราได้ ถ้าเราไม่ตัดสินใจช่วยตัวเองในการที่ไปสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง ดร.เอกเขาบอกไปแล้วนะ3วิธีนะทำยังไงนะ 1 นอนหลับให้มากขึ้น ร่างกายจะมีเวลาซ่อมแซมตัวเอง 2 กินวิตามินนะครับ 3 อย่าเครียด 3 อย่าเครียด ข้อ 3 อย่างเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ย ภูมิคุ้มกันในร่างกายคุณก็จะมากขึ้น นะผมให้ sample ง่ายๆนะอีกทีหนึ่งนะครับ ลองฟังกันนะเอาง่ายๆเลยนะเพราะผมเข้าใจจากเอริกแล้วไงเราพยายามมาถ่ายทอดให้ทุกคนฟัง วันนี้โลกเราเนี่ย <coughs> โลกเราเนี่ยนะ ได้มีแขกคนใหม่เข้ามาอยู่กับเรา แขกคนนี้ชื่อว่าโควิด -19 แล้วแขกคนเนี้ยโอ้ยไม่รู้ทำไมเขาอยากเข้ามาในบ้านเราจัง คือเขาอยากเข้ามาในร่างกายเราเนี่ยนะจังเลยอยากจัง และแขกคนนี้เขาน่ารักครับ ติดง่าย ติดง่าย ใครเจอเขานี่อยากติดเลย นะ แขก H1N1 แขกอีโบลาแขกอะไรเงี้ย เจอแล้วมันก็อยากชวนเขามาอยู่ในบ้านเท่าไหร่หรอก แต่แขกคนนี้นะครับเขาเจอคนคนหนึ่งเนี่ย คนคนนั้นจะเชิญคนอีก 2.5 คนเนี่ยเข้ามาในบ้านด้วยนะ คือมันติดง่าย เพราะเขาน่ารัก เห็นไหม แต่เขาดีอย่างนะ เขาเข้ามาแล้วเนี่ย เขาไม่ได้ทำให้บ้านเราอันตรายมากหรอก นะครับ แต่เพื่อ เกิด เป็นปัญหาขึ้นมาเข้ามาในบ้านเราได้จริงนะ เราก็ต้องมีวิธีให้เขาไม่อยู่ในบ้านเรานาน ให้เขามาแล้วเขาออกไป วิธีคืออะไร หนึ่ง อย่างที่บอกนะครับ ภูมิคุ้มกันเราต้องดี เพราะถ้าภูมิคุ้มกันเราดีเนี่ยแค่เขาเข้ามาเนี่ยแต่เขาออกไปแป๊บเดียวเขาไม่มีเวลาที่ทำให้บ้านเราเลอะเทอะหรือรก นะครับ สองถ้าปอดเราดีเนี่ยเขาไม่มีทางเลยนะ ที่จะทำให้บ้านเรารกได้คิดแค่เนี่ยครับ คิดแค่เนี่ยคิดแค่นี้พอ นะเราจะบอกว่าไม่ให้แขกคนนี้มาอยู่ในโลกเราเนี่ยไม่ได้แล้วเข้ามาแล้ว แล้วก็จะอยู่กับเราไปอีกสักพักหนึ่ง แล้วก็อาจจะมาตัวอย่างเขาอยู่กับเราไปตลอดไปเลย แต่เขาจะทำร้ายเราไม่ได้ ถ้าเราไม่ยอมให้เขามาทำร้ายเรา เดี๋ยวว่าแขกอะที่ว่าโจรเนี่ยโจรคนนี้ไม่อยากเข้าบ้านเราใช่ไหมเอาใหม่ดีกว่าโจรคนนี้อยากเข้าบ้านเราก็ให้มันเข้าแค่นั้นเนี่ย ในการที่มีรั้วให้ดี รั้วที่ดีคืออะไรก็คือภูมิคุ้มกันที่ดีแค่นั้นจบ ผมเองเนี่ยนะครับตัดสินใจแล้วนะ นะจะกินน้ำส้มเยอะๆจะกินวิตามินเยอะๆวันศุกร์นี้ผมก็จะไปฉีดยาอย่างที่บอกนะใครอยากไปกับผมก็ไปนะฉีดวิตามินแม่งอัดเต็มที่เลยให้มันรู้กันไปเลย โอเค คราวนี้มาคุยเรื่องการเมืองนิดนึงนะเพราะพรุ่งนี้จะมีไอ้ประกาศนี้ออกมานะโดยผมไม่รู้นะประกาศนี้จะคืออะไรนะ ก็มีแน่นอนครับพรรคฝ่ายค้านนำด้วยพรรคก้าวไกล กับทีมคุณณธรคุณทีมคุณธนาธรกับทีมคุณปิยบุตร ที่เมื่อวานก็ได้แถลงข่าวทันทีเลยบอกว่า ขอเตือนท่านประยุทธ์จันทร์โอชา ว่าเมื่อออกนโยบายฉุกเฉินแล้วเนี่ย ขอร้องอย่าให้มากระทบกับความเสรีภาพของประชาชน ผมก็อยากฝากพรรคก้าวไกลเลยนะ by the way ผมชอบน้องปีต้าเขาชื่อปีต้าใช่ไหมนี่ หัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยปีต้าใช่ไหม I like the kid น่ารักดิหล่อดีด้วย นะถ้าลูกสาวผมอายุมากพอแล้วคนนี้ยังโสดอยู่ผมคงแนะนำให้นะ ดูเป็นเด็กดีมาก มีกาลเทศะแต่ผมว่าเวลาบินของเขาเนี่ยยังต่ำอยู่ ปีต้า ในภาวะอย่างเงี้ยนะพูดอะไรนะครับ ต้องเข้าใจหน่อยว่า ขวัญใจของประชาชนสำคัญ แล้วคนไทยตอนนี้เขาเป็นห่วงอะไร เพราะว่าน้อยคนในภาวะนี้นะเป็นห่วงเรื่องการเมือง อาจจะเป็นห่วงเรื่องการเมืองห่วยนะ แต่เป็นห่วงว่าพรรคกับนู้นพรรคนี้พรรคนั้นจะมากัดกันเนี่ยมันไม่ใช่เวลา สิ่งที่ปีต้ากับพรรคก้าวไกลควรจะพูดเนี่ยก็คือว่า ท่านนายกครับประยุทธ์จันทร์โอชา พรรคก้าวไกลสนับสนุน ให้ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อนำความปลอดภัยมาให้ประชาชน พรรคก้าวไกลพร้อมที่จะร่วมมือกับรัฐบาล เพื่อให้สิ่งนี้เกิดขึ้น คือการระงับ การระบาดของโรคโคโรนาไวรัส ในภาวะเดียวกัน ปีต้าครับ ควรจะพูดอย่างนี้นะ ขอฝากท่านนายก ว่าสิทธิของประชาชน ก็ควรจะเป็นสิ่งที่เราระมัดระวังกัน แต่ในภาวะนี้เราเข้าใจว่าบางสิทธิเพื่อเป็นผลประโยชน์ของส่วนรวม เราอาจจะต้องยอม เพื่อให้โรคนี้หายไปคือแทนที่จะพูดลบเนี่ยนะลองเอื้อมมือเข้ามาบอกหน่อยว่าวันนี้เราเข้าใจ แต่เราจะเป็นหูเป็นตาให้กับสังคมว่าไม่ให้เขาทำเกินไป พูดอย่างเงี้ยมันไม่พูดให้ทะเลาะกันไง มันไม่พูดให้กวนกันนะ และน้องจะได้เครดิตมากว่าน้องเป็นผู้ใหญ่พอที่ยินดีเอื้อมมือเข้ามาช่วยเมื่อประเทศชาติเรามีปัญหา ก็ พูดอย่างนี้นะ ปิยบุตร นะธนาธรนะชอนะรู้ว่าตอนนี้มีความแค้นอยู่ในใจเยอะนะผมเชื่อ อยู่ดีก็มายุบพรรคฉันนะ คนที่สนับสนุนความหวังอะไรนะอนาคตใหม่นะผมก็เชื่อมีความแค้นอยู่ในใจเยอะนะ แต่เอาความแค้นพวกนี้ออกไปก่อนสักนิดหนึ่งนะ ผลงานของรัฐบาลเนี่ยเดี๋ยวมันก็แฉออกมาเองอ่ะ ไม่ต้องไปด่าเขาว่าเขาในภาวะนี้หรอกไม่ต้องไปสร้างความแตกแยกให้มากกว่านี้หรอก ผมอยากฝากทุกคนนะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะเป็นผู้ใหญ่ให้กันต่อกัน น้องแตงเข้ามาดูพอดีน้องแตงจ๋าเมื่อกี้พี่เอ่ยขอโทษทีนะพาดพิงน้องหน่อยนะ ดูแลดีๆนะอย่างที่พี่บอกแล้วนะแตงอยู่ดีเขาก็ Messenger มาหาผมนะครับขอความช่วยเหลือแตงพี่โทรกลับไปทันทีเลยใช่ไหม เราเป็นห่วงเป็นใยกันนะครับมีความเมตตาให้กันต่อกันนะแตงมีอะไรโทรมาบอกพี่ได้นะ ก็โอเคนะนี่ก็อยากฝากกลุ่ม ที่เป็นการเมืองทั้งหลาย ความเจ็บปวดของประชาชน ความเป็นห่วงเป็นใยของประชาชนความกลัวของประชาชน ไม่ใช่เป็นอาวุธที่จะไม่ให้แข่งการเมืองกัน ผมไม่ได้บอกผมชอบคุณประยุทธ์สนับสนุนพลังประชารัฐนะ แต่ผมสนับสนุน ให้คนไทยเรา ชนะโลกนี้คุมให้อยู่ คุมให้อยู่ นะครับวันนี้เป็นโอกาสดีของฝ่ายค้านเลยนะ ถ้ามองกันกลับกันได้ดีนะครับ ให้ประชาชนเห็นว่าคุณพร้อมที่จะทะเลาะคุณพร้อมที่จะแตกแยกคุณพร้อมที่จะอาฆาตคุณพร้อมที่จะหาผลประโยชน์เข้าฝ่ายกลุ่มคุณ แต่คุณมีเวลา ที่ให้กับประชาชนในการที่ออกไปช่วยธนาธรเริ่มฟู้ดแบงค์เลยคุณก็รวยจะตาย นะบริจาคอาหารให้สสคุณทุกคนไปบริจาคอาหาร นะหยุดติหยุดด่ากันเหมือนกับประเทศไทยต้องหยุดกัน21วันเนี่ยนะผมขอให้การติการด่าการหยาบคายการทะเลาะการเยาะแยะการเยาะเย้ยกันเนี่ยหยุดสัก21วันได้ไหม ให้ประชาชนตั้งใจหน่อย กับการที่ เราจะ สู้โรคนี้ด้วยกัน หลายคนถามผมว่าทำวิดีโอเนี่ยผมขับรถหรือเปล่าผมไม่ได้ขับรถนะครับนี่นิกนะครับนิกฮัลโหลดิ
สวัสดีครับ
นี่คือผู้ช่วยขับรถผมนะครับ ผมเป็นคนที่ไม่ชอบนั่งข้างหลังแค่นั้นไง เพราะเราผมนั่งข้างหลังแล้วผมเวียนหัวนะครับ แล้วตอนนี้รถตู้อยู่ในอู่ก็เลยต้องเอาเบนซ์ออกมาขับนะครับ ผมเป็นคนที่ไม่ชอบนั่งข้างหลังอย่างสูงเลยผมก็เลยต้องมานั่งหน้านะแต่ขอบคุณมากนะคนที่เป็นห่วงเป็นใยตลอดนะครับ ก็ภรรยาเข้ามาดูแล้วนะครับสวัสดีปุ้ยคิดถึงหมามิ นะครับปุ้ยคือภรรยาผมนะครับคุณภาริศพรเครือโสพลนะครับเป็นสุภาพสตรีที่ทำให้ชีวิตผมเนี่ยดีขึ้นในทุกวิถีทางเลย นะครับผมเนี่ย นะ God bless จริงๆที่มีปุ้ยมาดูแลผมนะเป็นห่วงเป็นใยนะครับผมตลอดนะ ก็ฝากพี่น้องทุกคนนะครับอย่างที่บอกนะตอนนี้ก็คือว่า ดูแลตัวเอง ผมเข้าใจจาก Dr. Eric ดีขึ้นมากเลยไม่มีใครแก้ไขโควิด -19 ได้นอกจากตัวเราเอง เพิ่มภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง นะครับวิตามินซีวิตามินดีวิตามินบี พักผ่อนนอนหลับเยอะๆนอนหลับเยอะๆสำหรับพวกที่อยู่ในพรรคการเมืองนะปีต้า กลุ่มอนาคตใหม่เก่านะครับตอนนี้เป็นกลุ่มก้าวไกลแล้วนะ หาวิธีใหม่ อย่าแถลงด่ากัน พี่อยากเห็นปีต้าเนี่ยในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลใหม่นะครับออกมาบอกประชาชนเลยว่าพรรคจะช่วยประชาชนยังไง ตั้งฟู้ดแบงค์เลยให้คนบริจาคอาหารมาที่ออฟฟิศของ นะพรรคก้าวไกล นะแล้วก็หาวิธีนะที่จะจัดจำหน่ายไปให้ แต่ละคน เริ่มตั้งแต่วันศุกร์เนี่ยที่บ้านผมนะ ตั้งแต่วันศุกร์เนี่ยที่บ้านผมนะครับ เราจะตั้งโต๊ะนะยังไงนะใครที่อยู่ในสนามกอล์ฟชวนชื่นนะครับถ้าอยากร่วมมือกับผมก็ยินดีนะ เพราะอย่างที่เรารู้กันในสนามกอล์ฟเราเนี่ยก็มีแคดดี้ที่ตกงานเยอะมากคนสวนที่ตกงานเยอะมาก นะครับ เขาเล็กๆน้อยๆนะให้กำลังใจกันในแสดงความเมตตาเนี่ยวันศุกร์นี้ผมก็จะตั้งนะ โต๊ะ แจกอาหารนะครับ ฟรีนะให้กับ300คนนะที่อยู่ในสนามนะครับ มาเอากันได้นะ ไม่มีใครตักให้นะพี่ใส่เป็นถุงพลาสติกไว้ให้นะวางไว้โต๊ะหน้าบ้านนะครับใครจะเอาก็มาเอาเลยนะ ช่วยกันอย่างเงี้ยครับ เรื่องสุดท้ายเราอยากฝากความเมตตา ข่าวเรื่องความเมตตาของคนให้กับประชาชนนะ วันนี้ผมซึ้งมากครับ มีบริษัทบริษัทหนึ่ง ส่งปลาร้าแห้ง ส่งปลาทูแห้ง ส่งอาหารแห้ง มาที่บ้านผมภรรยาถามว่าพี่ทอมไปสั่งอาหารพวกนี้มาเหรอพี่ทอมกินเป็นเหรอ พี่ไม่ได้สั่งเลย พอลงไปดูแล้วเนี่ยเปิดจดหมายขึ้นมาจดหมายเขียนว่า อยากช่วยคุณทอมในการที่บริจาคอาหารให้กับคนอื่น โรงงานเราก็เลยส่งอาหารพวกนี้มาให้บ้านที่บ้านคุณทอมเพื่อคุณทอมจะได้ไปแจกต่อโอ้โห นี่นะคนไทยเราเนี่ยถึงเวลาแล้วเนี่ย น้ำใจมันมีจริง น้ำใจมีจริงขอบคุณมากนะครับบริษัทนี้นะ ที่อุตส่าห์มีน้ำใจที่จะส่งอาหารมาถึงบ้านผมเพื่อให้ผมไปจัดจำหน่ายต่อให้นะครับ ซึ้งมากนี่แหละครับ โคโรนาไวรัสเนี่ย มันจะมี2 outcome นะ มันจะโชว์ให้คนไทยทุกคนเห็นว่า เราเป็นคนดีกันก็ได้ It can bring out the best of us ดึงความดีของพวกเราความงามของประเทศเราออกมาให้เห็นกันต่อกัน หรือ มันก็จะกลับไปเหมือนเดิมเกลียดกันโกรธกันไม่ช่วยเหลือกันไม่มีเมตตากันเห็นแก่ตัวกัน สำหรับส่วนตัวนะครับผมหวังจริงๆ ว่าจากประสบการณ์โควิดครั้งนี้อย่างกับบริษัทนี้ที่ส่งอาหารมาให้ผมที่บ้านแล้วบอกให้ผมไป จัดจำหน่ายต่อเนี่ย เราจะรู้กันว่า ไม่มีใครในโลกนี้ดีเท่ากับพวกเรากันเอง ไม่มีใครในโลกนี้น่ารักเท่ากับคนไทยกันเอง ไม่มีใคร นะครับ ที่มีจิตสำนึกเมตตาให้กันต่อกันเท่ากับคนไทยกันเอง ขอบคุณนะครับพรุ่งนี้ค่อยคุยกันนะครับวันนี้ขอพักผ่อนแล้วนะครับ แล้วอีกทีนะครับนี่คือนิกนะครับคนขับรถผมนะครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
นะ ก็ โอเคเด็กดีใจไหมได้เงินเดือนเต็มประตู
ดีใจดีครับ
ฮะ
ดีใจครับ
คิดมาว่าตอนแรกว่าจะโดนหักโดนอะไรเงี้ย
ก็ไม่ได้คิดอยู่แล้วครับผมว่านายไม่มีทีท่าที่จะให้หักอยู่แล้ว นายให้เต็มอยู่แล้ว
เจ้าของบริษัททุกบริษัทครับ
อีก200 เมตร
อดฝากไม่ได้นะ
คันที่สองจากซ้ายเพื่อไปทางออก
เข้าใจว่าบริษัทมันลำบาก เข้าใจว่า หาเงินยาก แต่บริษัทคุณเนี่ยมีกำไรที่สูงสุดอยู่อย่างเดียวนะครับคือพนักงาน หาทุกวิธีทาง ให้พนักงานเขาไม่หายไป เพราะวันที่โคโรนาไวรัสมันคุมได้แล้วเนี่ย คนพวกนี้เนี่ยเขาต้องกลับมาทำงานให้คุณหรือคุณต้องการให้เขากลับมาทำงานให้คุณ
จากซ้ายเพื่อใช้ทางออก
ผมรักพนักงานผมทุกคนเหมือนผมรักครอบครัวถึงผมต้องควักออกจากกระเป๋าผมเองผมก็จ่ายครับ เรื่องนี้จะเรื่องสั้น แต่ถ้าพนักงานเขาตกงานนะมันจะกระทบชีวิตเขาไปอย่างยาว
ขวาเพื่อชิดขวา
ช่วยกันครับ เมตตาเห็นใจ อย่าเห็นแก่ตัว ขอบคุณมากครับทุกคนครับสวัสดีครับ
ทุกโมงทุกยาม ทุกความรู้สึก ทุกความสำนึก ทุกลมหายใจ ด้วยปณิธานที่แสนยาวไกล ยอมขอพลีกายพลีใจแทนคุณแผ่นดิน แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นค่าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นข้าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาลรัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราอุ่นใจ รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล